เจอกันอีกครั้งกับ Minecraft นะครับ มีคนถามมาว่า สกิลมันเปลี่ยนยังไง มาดูของผมก่อนเลยครับ ก็ นี่นะครับ skin ผม ก็จะเป็นตัวนี้อยู่นะครับ โอเค ออกไปเลย แล้วก็โหลดแอปมาจาก Play สโต นะครับ แอปนี่ครับ Skin Stealer อะไรของมันไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมเขียนไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็นี่ครับจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ใส่ชื่อไม่ใส่ชื่อก็ random นะครับ random ตรงนี้ครับ random ปั๊บ มันจะทำการเปลี่ยน skin เปลี่ยนเป็นตัวอื่นครับ ถ้าไม่ชอบ แต่ถ้ามีตัวที่ถูกใจที่จำชื่อได้ ก็พิมพ์ลงไปเลยครับ เปลี่ยนตัวนี้ครับ ผมจะเปลี่ยนก็มานี่ครับ Apple Skin Minecraft for PC และ Minecraft for Android นะครับ มันจะมีเขียนขึ้นมา แล้วก็ Android ไปครับ เรากดตัวนี้ปั๊บ มาถึง 30 วินะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนสกิน รอสักครู่นะครับ ชื่อสกินเดี๋ยวผม ชื่อสกินกับชื่อแอปเดี๋ยวผมวางไว้ใต้คลิปนะครับ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับผม เขาบอกถ้าจะอัดหน้าจอมันต้องรูทเครื่องครับ ถ้ารูทไม่ดีมันจะเน่า งั้นผมขอถ่ายแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคก็รอไปสักพักหนึ่งฝนตกครับผม <laughs> ได้แต่รอ นานจังวะ โอเค มาแล้วครับ นี่ครับ มันจะขึ้นมา คุณต้องการถอนติดตั้งแล้วก็ตกลงไปเลยครับ แต่แมปหรืออะไรที่เราสร้างมันจะไม่หายนะครับ เราก็ตกลง แล้วมันจะขึ้นมาให้ติดตั้งใหม่ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรครับ เปลี่ยนแปลงแค่สกินอย่างเดียวนะครับผม นี่ครับ ตัวที่ผมเล่นตอนนี้เป็นเวอร์ชัน 0.7.6 นะครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ติดตั้ง แล้วก็เปิดเลยครับ แล้วก็มาดูพร้อมกันไปเลย เป็นตัวไหนเอ่ย นี่ครับ เปลี่ยนแล้วเรียบร้อย ถ้าเล่น Survivor ให้ดูนะครับ Survivor ไม่ชัดขอโทษด้วยครับ นี่ครับก็เป็นแบบนี้ โอเค แล้วก็ดูข้างหน้าดิ ไม่ใช่ดิ ครับ นี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ โอเค ก็มีแค่นี้ครับ มีอะไรถามข้างล่างเลยครับ ขอบคุณครับ